สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เป็นพันธุ์ใหม่นะคะ อันนี้ชื่อพันธุ์การะเกดนะคะทุกคน พูดถึงโดยส่วนตัวแล้ว อ่า ตอนนี้ปลูกอยู่สองพันธุ์นะคะ พันธุ์แมกกรีนกับพันธุ์การะเกด โดยส่วนตัวรู้สึกว่าไอ้พันธุ์การะเกดเนี่ยค่ะ มันจะทนโรคกว่านะ ความรู้สึกส่วนตัวเฉยๆนะทุกคน เรื่องติดโดกเหรอ ก็ ข้อละสองลูกสองลูกเหมือนกันนะ ก็ติดทุกข้อเหมือนกันนะทุกคน ดูแลเหมือนกันแต่ว่าการะเกดรู้สึกว่ายอดมันจะไม่ค่อยหงิก ยอดไปเรื่อยๆ อ่า ตอนนี้อายุได้สามสิบสองวันนะคะทุกคน ใกล้สุดตะข่ายแล้ว รู้สึกว่าไอตัวการะเกดน่าจะ ทนโรคกว่า ไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่ดินด้วยหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า อ่า ไอ้ข้างๆเราก็ปลูก อ่า แมกกรีนเลยเนาะ แต่การะเกดมันจะรู้สึกว่ายอดมันจะไม่ค่อยหงิกเท่า ทั้งๆที่ดูแลเหมือนกันเลย